ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูฟาร์มบ้านนอกฟาร์มบ้านนอก
ฟาร์มบ้านนอก เย้ นิทานเรื่อง The Three Little Pigs ลูกหมูสามตัว at ฟาร์มบ้านนอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมู ในกระท่อมแห่งหนึ่ง ลูกหมูกินจุมากก็เลยอ้วนขึ้นทุกวัน บ้านคับแคบลง อยู่มาวันหนึ่ง แม่หมูจึงบอกว่า
แม่ว่าคงถึงเวลาที่พวกลูกๆสร้างบ้านของตัวเองแล้วล่ะ พวกลูกๆสร้างบ้านที่ใหญ่โตแข็งแรงเพื่อป้องกันตัวเองนะระวังเจ้าหมาป่าใจร้ายด้วยนะเข้าใจครับแม่
ลูกหมูตัวที่หนึ่งได้พบกับชาวนากำลังลากรถเข็นฟางอยู่
ขอซื้อฟางไปสร้างบ้านหน่อยได้ไหมครับได้สิ เจ้าหมูน้อย แต่ป้างฟันไม่แข็งแรงนะ
ลูกหมูตัวที่หนึ่งที่มีนิสัยขี้เกียจมากที่สุดไม่ยอมฟัง ก็รีบนำฟางไปสร้างบ้านของตัวเองทันที ไม่นานสร้างบ้านเสร็จก็เข้าไปนอนทันที ลูกหมูตัวที่สองได้พบกับคนตัดไม้ที่กำลังขนกิ่งไม้มากองรวมกัน
ขอซื้อกิ่งไม้มาสร้างบ้านหน่อยได้ไหมครับได้สิ ลูกหมูแต่บ้านไม้ไม่นานมันจะ พังลงมานะ
ขนไปเลยค่ะ ขึ้นไปบนบ้านเลยนะ
ขอซื้ออิฐที่สร้างบ้านหน่อยได้ไหมครับ ได้สิลูกหมูบ้านสร้างด้วยอิฐจะแข็งแรงมากมากครับไปแล้วครับ
หมูตัวที่สาม
ทำแบบไหนก็ได้
ก็เริ่มสร้างบ้านด้วยอิฐ พอสร้างเสร็จก็เข้าไปนอนเล่นด้วยความเหนื่อย วันหนึ่ง ขณะที่ลูกหมูทั้งสามตัวพักผ่อนอยู่ในบ้านของมัน ก็มีหมาป่าใจร้าย ซึ่งกำลังหิวอยู่พอดี ผ่านมาเห็นบ้านฟางที่มีหมูนอนอยู่ข้างใน มันเลยทักไปว่า
น้อย ให้ข้าเข้าไปข้างในหน่อยสิไม่ยังไงข้าก็ไม่ให้เจ้าเข้ามาแล้วงั้นข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พังลงมาเลย
หมาป่าหัวเราะแล้วมันก็เป่าทันที ทันใดนั้นบ้านฟางก็พังลงมา ลูกหมูก็รีบวิ่งหนีหมาป่าไปหาลูกหมูตัวที่สองเพื่อขอหลบไปในบ้านไม้ หมาป่าก็ตามไปจนถึงบ้านไม้
อ๊อกอ๊อกข้าเข้าไปข้างในเสียดีๆข้าไม่ให้พวกเจ้าเข้ามาหรอกยังไงก็ไม่ให้เข้ามาหรอกงั้นข้าจะเป่าบ้านไม้ของเจ้าพังลงมาเลยฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ก็ไม่เข้ามาหรอก
ทันใดนั้นเป่าพูด พูด แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็รีบวิ่งไปหลบอยู่ในบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สาม
ก๊อกก๊อก เจ้าหมูน้อยให้ข้าเข้าไปข้างในเสียดีๆข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พังลงมาเลย
หมาป่าสูดลมหายใจแล้วก็เป่า
ถ้าเหนื่อยก็เข้ามาดิ
แต่บ้านที่สร้างจากอิฐนั้นแข็งแรงมาก
บิดไปแล้ว
จึงไม่สามารถเป่าให้พังได้ หมาป่ายอมแพ้และจากไปในที่สุด
เอ้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขี้เกียจและความมักง่าย อาจจะนำอันตรายมาให้ ดังนั้นก็ไม่ควรในหาอย่างเพียร เพื่ออนาคตไม่ลำบากขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย